เขาให้ศูนย์กลางเรามาคือ 0 0 นะครับ เขียนรูปขึ้นมาก่อน จุดศูนย์กลางคือ 0 0 ตรงนี้นะครับ จุด O คือ 0 0 โอเคนะครับ จุดยอดอยู่ที่-3กับ 0 จุดยอดนะครับ-3กับ 0 เพราะน้องจะเห็นเลยครับว่าจุดยอดมันอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่บนแกน x ถูกไหมครับ คือ-3 0 นั่นแสดงว่าเพราะฉะนั้นแกน x นะครับ เป็นแกนตามขวาง นะครับ เป็นแกนตามขวางนั่นเอง พันสูตรเราก็รอแล้วใช่ไหมครับ มันคืออะไร เขาให้โฟกัส อยู่ที่ลบนะครับ อยู่ที่50นั่นเองนะครับ ตรงนี้คือโฟกัส นะครับ คือ50นะครับ เราก็ย้อนกลับมาดูว่าตรงนี้เรารู้อะไรบ้าง ตั้งแต่ O จนถึงตัว A ตัวนี้คือตัวอะไรครับ ตัว A เล็ก นะครับ ตั้งแต่ O จนถึง F คือตัวอะไรครับ ตัว C จำได้นะครับ พวกนี้ดูที่แผนภาพอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการจะหา hyper เหมือนวงรีทุกอย่าง คือต้องหา B ให้เจอ นะครับ รู้ A รู้ C เพราะฉะนั้นสูตรหนึ่งที่ต้องจำให้แม่นเป็นสูตรที่รองรับอยู่แล้ว ก็คือ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกกับ B กำลังสอง นะครับ ก็แทนค่าลงไปนะฮะ C ของเราคืออะไรครับ 5 ยกกำลังสองเป็น 25 ลบ A คือ 3 ถูกไหมครับ เป็น 9 เท่ากับ B กำลังสองเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ 16 รู้ A แล้วรู้ B แล้ว นะครับ เข้าสู่สมการ hyper ก็ตอบ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แกน x เป็นแกนตามขวาง ศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 เพราะฉะนั้นสมการ hyper ใช่ไหมครับ แกน x เป็นแกนตามขวาง x มาก่อน เห็นไหมครับจำง่ายๆ แกนไหนแกนตามขวางตัวนั้นมาก่อน ลบกับ y กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นก็แทนลงไปก็จะเป็น x กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองคือ 9 ลบกับ y กำลังสองส่วนด้วย 16 เท่ากับ 1 ตรงนี้เป็นเศษส่วน เศษส่วนก็ของตายอยู่แล้วใช่ไหมครับ น้องต้องเอาคลอนอคูณตลอด ก็คลอนอเท่าไหร่เอ่ยคลอนอก็คือ 144 คูณตลอดเข้าไป ตัวเลขถ้าจำง่ายๆนะครับ ถ้าต้องการทำให้เร็วขึ้น ตัวเลขมันจะไขว้กัน นะครับไม่ต้องไปนั่งหาจริงๆแล้วครับมันช้านะทำเร็วๆได้เลยรวบขั้นตอนได้ ตัวเลขจะไขว้นะครับ ใต้ x มาอยู่หน้า y นะครับ ใต้ y ขึ้นมาอยู่หน้า x นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะออกมาเป็น 16x กำลังสองลบ 9y กำลังสองเท่ากับ 144 อย่าลืมนะครับ ต้องคูณตลอด ก็จัดสมการให้ดีๆซะ ก็เป็นคำตอบแล้ว นะครับ ลบ 9y กำลังสองลบ 144 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ 1 นั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นั้นยากขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามีสมการเส้นกำกับขึ้นมานะครับมีสมการเส้นกำกับหรือเส้น asymptote จำได้ไหมครับสูตรเมื่อกี้นี้ นะฮะเขาให้เรามาว่าจุดยอดอยู่ที่0 -8 กับ0 8นะครับ ก็วาดรูปขึ้นมาก่อนเราจะเห็นชัดเลยครับว่าพอเราลงจุดลงไปปุ๊บเนี่ยแกน y ของเราเป็นแกนตามขวางใช่ไหมครับ0 8 กับ0 -8นะครับตรงนี้คือ0 8ตรงนี้คือ0 -8นะครับ ก็ จุดศูนย์กลางไม่ต้องคำนวณเลยครับมันอยู่กึ่งกลางระหว่างจุดยอดทั้งสองแน่นอนก็เซนก็นับช่องๆเอาก็ได้ตรงนี้เป็นจุด O ก็คืออะไรครับ0 0ตั้งแต่ O ถึง A คือตัวอะไรครับตัว A เล็กเพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัว A เล็ก นะครับ ก็จะเห็นว่าเพราะฉะนั้น A เล็กคืออะไรครับ8เก็บไว้ก่อน น้องเดาได้เลยว่าเราขาดอย่างหนึ่งคืออะไรครับคือ B งั้นหา B ได้แทนค่าศูนย์ก็ตอบนะครับสิ่งที่โจทย์ให้มาคือสมการเส้นกำกับ นะครับคือสมการเส้นกำกับ นะฮะสมการเส้นกำกับจำได้ไหมครับสมการเส้นกำกับ นะครับเราจะเห็นว่าในที่นี้แกน y นะครับแกน y เป็นแกนตามขวาง นะครับ สมการเส้นกำกับ จำได้ไหมครับเมื่อกี้นี้นะครับสมการเส้นกำกับก็คือ y ลบ k เท่ากับนะครับบวกลบ a ส่วน b แล้วก็ x ลบ h มันจะยาวๆแบบนี้นะครับ hk คืออะไรครับ จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางอยู่ที่ไหนครับ0 0พระน้องก็แทน h กับ k ลงไปด้วย0กับ0ก็จะกลายเป็น y เท่ากับอะไรครับ a ส่วน b แล้ว x เครื่องหมายบวกลบอย่างตอนแรกที่พี่เกริ่นไว้แล้วใช้บวกแค่เดียวก็พอนะครับเครื่องหมายลบเราไม่ค่อยสนใจ นะครับเราก็มาเทียบดูครับสิ่งที่โจทย์ให้เรามา เขาให้เรามาว่า y มันเท่ากับอะไรครับ y เท่ากับ4ส่วน3 x เราก็อย่าเพิ่งไปสรุปว่า a ต้องเป็น4 b ต้องเป็น3ไม่ใช่นะครับไม่จำเป็น แต่เราใช้วิธีการเทียบสัมประสิทธิ์เอานะครับคือจับเอา2ตัวนี้ มาเท่ากันซะ นะครับเพราะมันคือสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับจับมาเท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความสัมพันธ์ขึ้นมาว่า a ส่วน b เท่ากับ4ส่วน3 a ของเราคืออะไรครับ8แทนค่าลงไป ส่วนด้วย b เท่ากับ4ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้น b ก็คือ6เห็นไหมครับ b ก็คือ6นะครับน้องได้ a ได้ b แล้วเพราะฉะนั้นสมการของ hyper เข้าสู่ก็ตอบนะครับก็สมการ แกนไหนเป็นแกนตามขวางครับแกน y y ต้องมาก่อนเห็นไหมฮะก็จำหลักง่ายๆลบ x กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะครับก็แทนค่าลงไป y กำลังสองส่วน a กำลังสอง a เราคืออะไรครับ8เป็น64ลบกับ x กำลังสองส่วน b กำลังสองคือ36เท่ากับ1ตอนนี้เขาให้ตอบในฟอร์มแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือข้อ1นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่3นะครับข้อนี้เป็นข้อสอบ entrance นะครับยากขึ้นมาหน่อย นะครับ ก็เขาบอกว่า hyper นะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่-4กับ-2ก็เขียนรูปอีกเช่นเดียวกัน นะครับ-4กับ-2นะครับ1 2 3 4 1 2นะครับเห็นไหมฮะตอนนี้เลื่อนมาเป็นจุด HK แล้วนะครับถ้าเป็นจุด HK เนี่ยมันจะวุ่นวายนะดูให้ดีๆโฟกัสของเราอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่1กับ-2นะครับตรงนี้คือจุดโฟกัสคือ1 -2นะฮะโอเคครับเรารู้อะไรก็เขียนลงไปก่อนนะฮะจะได้ง่ายๆถ้าน้องจะเห็นเลยครับว่าเส้นนี้ เส้นประๆนี่นะครับที่พี่ลากๆเนี่ย มันควรจะเป็นเส้นแกนตามขวาง ทำไมครับเพราะว่าโฟกัสมันอยู่แนวนี้ ถูกไหมครับเพราะเราได้เลยนะครับว่าแกน x เป็นแกนตามขวางต้องวิเคราะห์เองนะครับเวลาสอบ N เขาจะไม่บอกมาให้เราต้องวิเคราะห์เอง เขียนรูปแล้วก็วิเคราะห์ได้นั่นแหละนะฮะโอเคครับเราก็มาดูว่าเรารู้อะไรครับตอนนี้นอกจากแกนตามขวางตั้งแต่ O ถึง F นะครับก็คือตัว C เห็นไหมครับต้องจำให้แม่นๆ C ก็ยาวกี่หน่วยครับ5หน่วยเครื่องหมายลบไม่ต้องนะครับ C ยาวเท่ากับ5หน่วย ได้แล้วนะครับตรงนี้ โอเคครับเขาบอกว่าเขาให้แกนตามขวางลงมาตรงนี้นะครับคือจุดที่จะผิด แกนตามขวางต้องแม่นเบสิกนิดหนึ่งนะครับ เขาให้เรามาว่าแกนตามขวาง นะครับเท่ากับ6แกนตามขวางก็คืออะไรครับ 2a เห็นไหมครับส่วนใหญ่น้องๆแม่สับเท่าเป็น a a หมายถึงครึ่งแกนตามขวาง นะครับเพราะฉะนั้น a ก็คืออะไรครับ3เห็นไหมครับได้ a แล้วได้ c แล้วแล้วขาดอย่างหนึ่งคืออะไรครับ b เห็นไหมฮะสรุปแล้วมันก็จะวนอยู่แถวนี้แหละ สูตรที่ต้องเอามาใช้ก็มีสูตรเดียวนะครับเรื่อง hyper ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสอง ก็แทนค่าลงไปนะครับ c กำลังสองกลายเป็น25ลบกับ a กำลังสองกลายเป็น9เท่ากับ b กำลังสองคือ16จบแล้วนะครับน้องรู้ a รู้ b เพราะฉะนั้นเข้าสู่สมการ hyper ก็ตอบ แต่ต้องระวังนะครับในข้อนี้เพราะว่า จุดศูนย์กลางของเราอยู่ที่ HK ไม่ใช่00เดาได้เลยว่า